ได้รับชมผ่านเพลงนี้จะเป็นการแสดงในพิธีเปิดสนามจากตัวแทนนักเรียนระดับชั้นอนุบาล ถึงประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านเหล่าอินแปลง ในชื่อชุดการแสดง เป็นประกอบเพลง นุ่งผ้าซิ่นมัดหมี่ไปซื้อแกง อำนวยการแสดงโดย ท่านผู้อำนวยการเมตตาแก้วสัง ท่านรองผู้อำนวยการปัทพงศ์ขอจงสุข และกำกับการแสดงโดย คณะครูโรงเรียนบ้านเหล่าอินแปลง ขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมไปพร้อมๆกันค่ะ
นุ่งสิ้นใส่เสื้อมากะแลงยางแล่งแต่งแล่งแต่งลงทง เกิบแตะเหยียบขี้ดินโดดดงเป็นจังหวะเสียงดังเตาะแตะ มนต์เสน่ห์อีสานเป็นสาวไทยบ้านเรียบร้อยเหมาะแม่ นุ่งสิ้นลงน้ำตีโป เป็นจังหวะรำวงย้อนแยะย้อนแยะแยะย้อนแยะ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 ย้อนแยะย้อนแยะ เห็นแล้วผู้สาวนุ่งสิ้น ผู้บ่าวใส่ยินมักเบิ่ง บ่มีสายเดียวมาโลโอ้ยเนาะและสิเฮ็ดจังได้ นุ่งสิ้นละคนอยู่นาน บ่เห็นหน้าอายมองได้ตำหวกมากลัวสิได้ภูมิใจและที่ได้นุ่งสิ้นมัดหมี่ อีแม่ นุ่งสิ้นใส่เสื้อมากะแลงยิ้มแป้งแสงด้วยความภูมิใจ ให้ว่าข่อยลาสมัยเป็นเทรนด์ใหม่กำลังมาแรง
ใส่ทองแล้วรถเพิ่ง modify กว่าจะถึงก็บ่ายเธอคงไม่เข้าใจ จากใจพี่พูดไม่เก่งเท่าไร รถพี่ไม่เท่าไร รถพี่ไม่ได้แรง เข้าใจ แรงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์ลองพี่ต้องลองมาไหม รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่มันไม่เท่าไรพี่เองก็ไม่เข้าใจ